มีจ้างมาหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้
อากาศดีป่าวะคอมเมนต์มันจะหมดแล้วอะ
มันแดงอ่ะ อัดไว้ก็ได้
อ่าอ่า สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมรุ่นร่วมมหาลัย ที่มาร่วมงานลอยกระทงนะวันนี้นะครับ อ่าก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมสนุกกับงานลอยกระทงนะครับผมขอเรียนเชิญท่านนะครับเข้าร่วมงานมงคลสมรสของพันตรีประจักษ์และคุณวนิดาครับอ่าขอเชิญทั้งสองขึ้นเวทีเลยนะครับ อ่าอ่าครับครับพอหอมหอมปากหอมคอนะครับ อ่าครับครับโอเคครับอ่าก่อนอื่นนะครับอยากให้ทั้งสองท่านนะครับได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยแก่แขกผู้มีเกียรติครับอ่าเริ่มที่คุณประจักษ์เลยแล้วกันนะครับ เอ่อก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานของเรา โอเคครับขอบคุณคุณประจักษ์มากนะครับ เป็นคำพูดสั้นๆได้ใจความครับอ่ะต่อไปเชิญคุณวนิดาดีกว่าครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่วนิดามีความสุขที่สุด มันจะเป็นความทรงจำที่ฝังอย่างลึกลงไปในตราบนานเท่านานเลยค่ะ
อ่าขอบคุณคุณวนิดามากๆนะครับและในช่วงสุดท้ายครับ ผมอยากจะขอให้คุณประจักษ์และคุณวนิดาแสดงความรักให้พวกเราทุกคนได้เห็นกันโดยการ จูบ จูบได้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 จูบจริง วนิดา ขึ้นหอกันเถอะ อ้าวโห คุณประจักษ์นี่ใจร้อนจริงๆนะครับ จัดเร็ว
คุณประจักษ์คะ
อืม มีอะไร
คืออีกหน่อยเราสองคนก็คงจะมีลูกกันใช่ไหมคะ วันนี้ดาอยากมีลูกสักสองคนค่ะ ให้คนโตเป็นลูกชายนะคะ ส่วนคนน้องเป็นลูกสาว พี่ชายจะได้ปกป้องน้องสาว ดูน่ารักดีนะคะ แล้วคุณพี่ก็จะได้สอนลูกชายขี่ม้า ส่วนฉันก็จะสอนลูกสาวให้เย็บปักถักร้อยทำอาหาร แล้ววันหยุดเราทั้งหมดก็ไปเที่ยวทะเลให้สำราญใจกัน ดีไหมคะ
อืม อืม ก็ดีนะ
อืม แล้วคุณพี่อยากได้ลูกชายชื่ออะไรดีคะ ฉันมีคู่มือนะคะ อืม เอ ถ้าเป็นลูกชายเนี่ย ให้ชื่อประทัดดีไหมคะ หรือว่าจะเป็นประภาคาร ประปา หรือว่าจะเป็นประกันภัย ประเทืองก็ดีนะคะ โอ๊ย คิดไปคิดมา วันนี้นาก็เริ่มประสาทเสียแล้ว ส่วนลูกสาวเนี่ยให้ชื่อ วนิลา วนิพก เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นชื่อที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดีคะ
เอาเถอะ เอาเถอะ พอได้แล้ว เธออยากได้ลูกชื่ออะไรก็เรื่องของเธอเถอะ
ทำไมคุณพูดกับฉันแบบนี้ล่ะคะ อะไรกันที่ฉันอุตส่าห์คิดชื่อลูกๆของเรามาทั้งคืนเลย ดูสิคะ เนี่ย
เฮ้ย ฉันทนเธอมามากพอแล้วนะ
ทำไมคะ ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันสวยไม่พอหรอ หรือว่านมฉันมันไม่ใหญ่ถูกใจคุณคะ
ใช่ เพราะว่าเธอมันไม่ใช่สเปคฉันไงล่ะ
แล้ว แล้วคุณแต่งงานกับฉันทำไมล่ะคะ
ก็เพราะเงินไงล่ะไอ้โง่
อ้าว โง่ โง่เหรอคะ แต่ฉันก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะ ยังไงก็ตาม ฉันต้องทำให้คุณประจักษ์รักฉันให้ได้
เอาเร็วจบงานแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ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 